สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะจ้า เอจะมารีวิว ว่าไปจ่ายตลาด ไปซื้อแนวกินมา ได้หยังมาแหน่นะจ้า สิมารีวิวให้เบิ่ง ไก่จ้า ไก่หนึ่งตัว ไก่หนึ่งตัว โลกว่าจ้ะพี่น้อง โล 3 ขีด อันนี้เป็นเงินไทย 250 บาท ไก่ตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็เอได้น้ำมันมาให้ลุง เป็นขวดใหญ่สองขวด น้ำมัน มันลดราคา ก็เลยซื้อมาให้ลุง บักส้มถุงหนึ่ง บักส้มเวลาไปโรงเรียนห่อข้าว ไว้ถ้าห่อไปนะโรงเรียนนำ แล้วก็ได้น้ำตาล น้ำอ้อย น้ำอ้อยเอเอามามื้อนี้เอามา 2 โล เพราะว่าบ่อยากไปดูเนาะจ้ะ ถ้ามีเวลา ถ้าได้มีโอกาสไปก็ ถ้ามีหม่องเก็บหม่องเมี้ยนก็ซื้อมา อันนี้เอมีห้องใต้ดิน เอก็สิเอาลงห้องใต้ดิน จริงๆ แล้วมื้อนี้โครงการคือสิไปซื้ออาหารน้องแมว ถุง ต้องใส่ถุงผ้าเด้พี่น้อง เพราะว่าใส่ถุงผ้า เพราะว่าเฮาสิได้บ่ต้องไปซื้อถุงนะ ถ้าเฮาบ่มีถุงไป เฮาก็ต้องซื้อถุงนำเขา เพื่อที่จะใส่แนวกินออกมาเนาะจ้ะ อยู่เดนมาร์กเขาบ่มีถุง นี่เป็นถุงผ้าเนาะ บ่มีถุงให้เด้อ ต้องซื้อถุง แล้วก็ได้มาสองกระสอบ <laughs> แล้วก็อันนี้คือไว้ถ้าเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานเนาะ ลุงมัก ก็สิเปลืองจักหน่อย ถ้าบ้านเอก็สิเปลืองจักหน่อย แล้วก็อันนี้คอฟฟี่เมทของเอจ้ะ ได้มาสองอัน เอกินแบบนี้ ร้านใดก็บ่ถืกใจ ต้องไปซื้ออยู่แอนดี้ กินแล้วมันบ่แซ่บ ปัญหา อันนี้ก็ว่าสิห่อข้าวเป็นฮอทดอก แต่ว่าเป็นใส่เนื้อไก่เนาะจ้ะ เป็นไก่ เนื้อไก่ เอามาสอง บ่เคยกิน บ่ทันได้เคยกิน แต่ว่ามันลดราคา เอเลยซื้อมาสองอัน สองรส เอบ่รู้ว่ารสหยังแน่ รสบักพริกพะนะ ลองเบิ่ง อันนี้บ่รู้นะ สิเป็นรสออริจินัล อันนี้รสบักพริก มีชิลลี่ว่าซั่นว่าชิลลี่อยู่นี่ ลองเบิ่งเนาะ แซ่บบ่แซ่บ เดี๋ยวมาโฆษณาให้ฟัง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นอาหารน้องแมว มีทุกรสจ้า อาหารน้องแมวซื้อประมาณ 30 แพ็คได้มื้อนี้ อาหารเฮียเนาะ อันใดเพิ่นมัก ชอบสุดสีเหลือง ตัวนี้เอามา 10 อัน นี่ ชอบสุด แล้วก็เพีย อาหารน้องแมว อาหารน้องแมวอย่างเดียว มีทุกสีจ้ะ แล้วก็มีกล้วย กล้วย เนื่องจากว่าลุงเวลาลาวไปซื้อ ลาวสิบ่เบิ่งว่ากล้วย บ่เบิ่งผิวเด้ ลาวสิหยิบมาเลย ซ้ำๆ ห่าเทื่อมาฮอดเฮือนกินบ่ได้ มื้อนี้ไปฮอด มื้อนี้เอไปฮอดมันงามแหม เอก็เลยเอามาสอง เนี่ย เขียว เอาไปไว้ห้องใต้ดิน เดี๋ยวลาวก็เหลือง นี่ล่ะจ้า แนวได้มื้อนี้ รวมยอดทั้งหมดเนาะ ที่ซื้อของมื้อนี้เนาะ 268 โครน เป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,300 1,350 1,350 ก็อยู่ได้โดนอยู่เด้ ไก่นี่ก็สิหมักนะจ๊ะ หมักไก่ อันนี้ก็คิดว่าเอาไว้ถ้าห่อข้าว หมักไก่ แล้วก็ได้บักส้มห่อไว้ถ้าห่อข้าว เพราะว่าเอสิสอบ วันพุธเอสิขึ้นสอบ สอบจบพื้นฐาน แล้วก็สิเข้าไปเรียนหลักสูตร หลักสูตรจริงวันจันทร์หน้า กะนี่ล่ะจ้า มาเว้าสู่ฟังเนาะ มานับให้เบิ่งเนาะว่าอาหารแมวเฮาได้หลายปานใด อาหารน้องแมว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เฮ็ดตั้งละห้าเนาะ ยังสิเบิ่งง่าย อ้าว ร่วง 12 14 15 16 17 18 19 20 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31 อันอาหารแมว เพิ่นกินเปลืองเด้ เพิ่นกินสามเทื่อคือคนกินเลย นี่ละจ้า เอสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ หมดไปเป็นเงินไทยก็ 1,000 กว่าบาท 1,300 เนาะ ได้ไก่ตัวหนึ่งโล 3 ขีด แล้วก็ได้บักส้ม ได้บักกล้วย บักกล้วยก็ได้จักหน่วยนี่ กล้วย สอง หก ได้ 10 หน่วย กล้วย 10 หน่วย มีแต่หน่วยงามๆ พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ ซะละ งามๆ อาหารแมว แล้วก็ได้คอฟฟี่เมทสองอัน น้ำตาล 2 โล น้ำตาล น้ำอ้อย แล้วก็ได้อันอิหยังก็ซอสบะเขือเทศเนาะจ้ะ ซอสบะเขือเทศ แล้วก็น้ำมัน น้ำมันอันนี้มันลดราคาเนาะ เอเลยเอามาสองอัน ของลุง นี่ละจ้า แนวได้มื้อนี้ นี่แหละจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอแหน่เด้อ ถ้าเอไปหาช้ากะขอโทษขออภัยนะจ้าเนาะ เอสิฟ้าวไปหา ถ้าเอสอบแล้วแล้วนะจ้า ก็สิเป็นวันพุธยามมื้อแลง สอบแล้วแล้วนี่เอสิฟ้าวไปหาเพื่อนๆ เด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยหากไปหาช้าเนาะจ้าเนาะ อย่าว่ากันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆ เด้อจ้าเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า